ปลาโดพี่น้องปลาโดปลาโดปลาโด
นี่ละ เห็นตัวไป เห็นตัวปะ ฮะ
เห็น หาลูกดอก
มันหน่อยออกไปอีกนะ
สวัสดีครับพี่น้อง หาอยากหากินที่เก่าหมื้อนี้พี่น้องหาอยากหากิน อร่อยยิงปลา หลังจากฝนตก เศร้าไหม เบิ่งครับว่าปลาสิมีบ่มื้อนี้ ครับ ยอดคุณคนสามไฟยางออกก้อนหมู่แล้ว ครับมื้อนี้ก็มาลองปืน ยิงปลาใหม่ครับหาปลายิงปลาใหม่ ตัวใหม่ ไปพี่น้อง ไปลุ้นกันครับ ไปดูพี่น้องไปดูไปดูไปดู โดดครับพี่น้อง โดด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  โดดครับพี่น้องโดนโดน ปืนบอกไม่นะครับ มัดล็อกไว้สักก่อนครับ ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน นี่เนาะเจ้าใดเนาะบัด
นี่ปลามาหม้อปลานี่นี่นี่ ไปไกลเลย เอาตัวมาทายตัวมาทาย ไปไปไปตัวไปไป
นี่บังก่อนนะครับ
ไม่บังเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายไปเลย
เดี๋ยวถ่ายไป
มือที่นี่มือถือกล่องทั้ง เอานิ่งๆครับ ลึกวันเลย
คือว่าไทยนั่นหรอคือว่าบางเตียวนี่คือเนี่ยมองอยู่ เออนี่แหละนี่แหละยืนนี่แหละ
เห็นบ่
เห็นเห็นเลย เห็นคือนี่แหละ เห็นตัวไป เห็นตัวปะ ฮะ
เห็น หาลูกดอก
หน่อยออกไปขึ้นมา ไล่ขึ้นมาเลยจับมาเลย ไล่ขึ้นมา ขึ้นมา ไล่ขึ้นไปเลยลูกดอกเราใส่เห็นละทั้งลูกดอกมาเสียบปล่อยเสียบมาเลย ค่อยปล่อยเสียบไป
กล่องว่าต้องปล่อยเลยตายอย่างเดียว
มา ขึ้นมา ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเดี๋ยวหนึ่งครั้ง ขาดเรียบร้อยตัวเดียว ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาพี่ ขึ้นมาเลย
บ่ต้องปล่อยเสียบปล่อยเลย
มามา
กล่องมันเห็นก้นไง
เห็นมาหล่น ไปเสียกันนะไป
นี่พี่น้อง ปลาโดใหญ่ครับ
โดยไงมา พอจำ รุ่นดีแล้วรุ่นพ่อยิ่งเรื่องแก่
เปิดตาจนได้ โอ้กล้องปืน
เอาไว้ รุ่นย้อยรุ่นย้อยรุ่นย้อย
พี่น้อง มาดูดูไง เปิดตาปืนไหมพี่น้องเปียกเบิดแล้วล่ะ
จอดไม่จอดอยู่เฉย
ขึ้นมาจีป่าแล้วก็ลอยไปลง ยิงนัดเลย
ๆสั่นถือ
ใส่จัมโบ้ครับมันเป็นแปร3 โลคนที ครับรุ่นตัวต่อไปครับพี่น้อง ครับมาเปิด ตาปืนใหม่นะครับ ปืนบอกไม่ เสร็จนะครับมาเปิดตาปืนทดสอบเบิ้ง ความแม่นยำนะครับ ปลาที่นี่ประมาณอยู่3 โลนะครับ3 โล ปลาตัวใหญ่นะครับ ขึ้นแล้ว ก็ขึ้นอีกนะครับคงสี ง่ายไม้ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับจอบไปนำ ข้างลำห้วย ตุดโตต่อไปนะครับ ง่ายไม้ไปนะครับ ครับไปพี่น้อง ง่ายไม้ไปมุมไม้ครับ ครับคงสิบ่ได้ยิงอีกแล้วครับพี่น้อง ขึ้นตัวเดียวก็ ขึ้นอีกเลย รอจนหักคำนะครับ นะครับไปพี่น้องเนี่ย นั่นก็อยู่กลับแล้วพี่น้อง เนี่ย ได้ตัวนี้แหละครับปลาโด พี่น้องกลับครับทำแล้ว ฝากไว้สนิทครับเด้อ กดติดตามกด Subscribe ของเอ Channel ด้วยครับเด้อ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ